สวัสดีครับ ผมนายวิรัตบุญโกมุตพนักงานประจำหน่วยนปสเลข2สำหรับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการ truck out service เบรกเกอร์ผลิตภัณฑ์ยูท่าเบรกเกอร์ Mitsubishi ประจำ สถานีไฟฟ้าร้อยเอ็ด2ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้นะครับผม อันดับแรกนะครับ เราหมุนในสวิตช์มาในตำแหน่ง panel ครับ ต่อมาเราก็มา สังเกตสถานะปัจจุบันของเบรกเกอร์ต้องอยู่ในสถานะปลดหรือ open เท่านั้นนะครับผม การหมุน Truck Out Service จะทำการหมุน ทวนเข็มนาฬิกาครับผม แล้วก็ สัญลักษณ์จะเปลี่ยนจาก I เป็น O นะครับผม เราจะเริ่มเลยนะครับ กดชัตเตอร์ครับ สวม hand crank ทำการหมุนครับ จนกว่าสัญลักษณ์จะเปลี่ยนครับ สังเกตที่สัญลักษณ์ครับผม เปลี่ยนเป็นตัว O ครับผม แล้วก็ดู สัญลักษณ์ข้างบนจะกลับเปลี่ยนจากแนวตั้งเป็นแนวนอนครับผม ทีนี้เราก็คืนสวิตช์ขึ้นสู่ตำแหน่ง CSCS รายงานส่วนเกี่ยวข้องปฏิบัติงานขั้นตอนต่อไปครับผม